หลายคนคงสงสัยว่าทำไมงูเหลือมจึงไม่มีพิษ เมื่อก่อนนั้นงูเหลือมเป็นสัตว์ที่มีขนาดใหญ่และมีพิษร้ายแรงที่สุดในโลก ต่อมาได้มีการประชุมของคณะเทวดาและมีมติจากที่ประชุมว่าจะเรียกพิษคืนกลับจากงูทุกชนิดทุกตัว ในรายงานบอกว่าไม่ทราบเหตุผลที่แน่ชัดว่าเพราะอะไรจึงเรียกพิษกลับคืนจากงู แต่ต่อมาทางคณะเทวดาก็ได้มีคำประกาศไปถึงงูทุกชนิดทุกตัวว่าให้มารับพิษใหม่ ณ น้ำตกสุนันทา อำเภอท่าศาลา จังหวัดนครศรีธรรมราช งูต่างๆ นานาพันธุ์นานาชนิดก็รีบมารับพิษ งูเห่างูจงอางเป็นสัตว์ลำดับแรกๆ ที่มารับพิษ ณ ที่แห่งนั้น ส่วนงูเหลือมเป็นสัตว์ที่มีขนาดใหญ่ และการเดินทางช้าที่สุดทำให้มาถึงน้ำตกสุนันทาเป็นตัวสุดท้าย และตอนนั้นคณะเทวดาก็ได้มอบพิษให้กับงูชนิดต่างๆ ไปหมดแล้ว งูเหลือมเลยถามขึ้นว่าแล้วพิษของข้าล่ะ คณะเทวดาก็ได้บอกไปว่าพิษตอนนี้หมดแล้ว แต่พวกเรามีมติเห็นตรงกันว่าจะมอบแรงและพลังในการรัดเหยื่อ เพื่อเป็นการหากินและดำรงชีวิตให้กับเจ้า หลังจากนั้นงูเหลือมก็ใช้ชีวิตแบบไม่มีพิษจนถึงทุกวันนี้ แต่ต่อไปอาจจะไม่แน่นอน งูเหลือมอาจจะมีพิษก็ได้ ขึ้นอยู่กับคณะเทวดากระทรวงส่งเสริมอสรพิษ